ออเดอร์นี้ติด scallop หนึ่ง
Scallop อยู่ไหนทีมสีแดง scallop ครับ scallop
ตอนนี้การเสิร์ฟอาหารของทีมสีแดงเกิดติดขัดที่แผนกซีฟู้ดทำให้ลูกค้าจำนวนมากยังไม่ได้รับประทานจานเรียกน้ำย่อย
หอยเชลล์ช้ามากเลยไวหน่อยได้ไหมครับ
อยู่บนเตาค่ะเชฟ
คือทำ scallop กระทะมันต้องร้อนอะวางเข้าไปแล้วแล้วยังไม่ได้เราก็รอให้กระทะร้อน
ทำไมช้าขนาดนี้ครับ
เจ๊เสร็จแล้วเรียกหนูเลยนะคะ scallop อะ
ค่ะ
Scallop อยู่ไหน
เจ๊ scallop กี่นาทีคะ
กว่าจะร้อนแล้วคุณจะเอาเลย อะอยากได้อยากได้ก็เอาไปดิ
มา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  อ่ะ scallop
ดิบครับมันดิบไปให้กูดิบแหละครับ ผมต้องการก็ดิบ
ขอโทษค่ะเชฟ
ขอโทษค่ะ
โคตรสะเทือนใจอะตกใจที่ทำไมเขาเลือกที่จะเอาออกไป
ก็ในเมื่ออยากได้เราก็รู้แต่ในเมื่อรีบเราก็ให้
ทำไมต้องเสิร์ฟ scallop ดิบ
ขอโทษค่ะเชฟ
กระทะร้อนไม่พอต้อง sear เร็วๆให้มันสุกโอเค
ได้ค่ะ
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
สองนาทีให้สุก
ได้ค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสอีกครั้งทีนี้เราต้องแก้ปัญหาละ
เตาฟูใช้ปะ
มาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ในเมื่อเตาความแรงมันได้เราก็เปลี่ยนไปอยู่อีกมุมนึงเลยค่ะ
Haley Konya H Group.